สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปเสียงเมื่อสักครู่นะครับผมมาแนะนำตัวนี้กันเลยนะครับ เป็นกลองไฟฟ้าแบบ pad นะครับยี่ห้อ Medeli นะครับรุ่น DD สามหนึ่งห้า นะครับมีเสียงให้ทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่าเสียงเลยนะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ป๊อปเรเก้บลูเลือกใช้งานได้ตามใจชอบนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวแต่ละแผ่นนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับแป้นหน้าเครื่องนะครับมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับจะมี pedal ให้ สอง ชิ้นนะครับก็คือรวมกันเป็น เก้า ชิ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น snare tom หนึ่งนะครับ tom สอง tom สาม นะครับจะมี hi-hat นะครับแล้วก็จะมีแฉ ride นะครับแล้วก็จะมีกระเดื่อง สามารถเลือกใช้งานได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็จะมี preset ของเรานะครับสามารถตั้งเสียงเองได้ให้ถึงห้า preset นะครับก็คือเราสามารถสลับตำแหน่งได้หมดเลยนะครับเอาแจ๊สมาผสมเอาป๊อปมาผสมก็สามารถที่เลือกใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถมาลองสินค้าที่ร้านได้นะครับหรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามสินค้าใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ